คำถามครับผมมีคนถามผมมาเยอะมากว่าแอดมินขี่จักรยานอะไร วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันตั้งแต่คันแรกจนคันปัจจุบันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามนะฮะที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรเลยใน YouTube ครับผมว่าแล้วแอดมินขี่จักรยานอะไรอยู่ในตอนนี้ ผมก็ไปนั่งคิดฮะว่าเนาะแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมขี่จักรยานอะไร ยังไงดีจะเป็นการรีวิวจักรยานที่ใช้อยู่เหรอ ผมก็คิดว่า เวนี้ไม่น่าจะโอเค ผมก็เลยมาคิดได้ว่าเอางี้ ผมก็จะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยว่าผมขี่จักรยานอะไร ที่ผม เลือกใช้เป็นการส่วนตัวไล่มาเรื่อยๆทีละคันกันเลย แล้วแต่ละคันน่าจะทำให้แต่ละท่านได้เห็นว่าเส้นทางในการเลือกใช้จักรยานของผมเป็นอย่างไรกันบ้างฮะ วันนี้ก็ไม่รู้จะชวนคุยอะไรดีนะ เพราะเป็นการเล่าเรื่องของตัวเองนะครับ เอาเป็นว่าคันไหนที่ผมเคยขี่แล้วท่านรู้จักท่านเคยใช้ท่านเคยสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือรุ่นเดียวกัน ก็ลองเล่าแล้วมาคุยกันข้างล่างในคอมเมนต์ดูครับ เริ่มต้นคันแรกเลยนะฮะ ก็จะสั้นๆแล้วกันนะคันแรกๆนะครับ ผมขี่จักรยานเสือภูเขาครับ ซึ่งไม่ได้มียี่ห้ออะไรเลย ในสมัยนั้นเนี่ย เมื่อประมาณ 28 ปีที่แล้วฮะ จักรยานจากไต้หวันก็ถือเป็นทางเลือกที่ย่อมเยาคล้ายๆกับจักรยานที่มาจากจีนในเวลานี้นี่เองฮะ ผมเลือกเสือภูเขา ที่มาจากไต้หวันเฟรมเป็นโครโมลี่ครับ แล้วก็จัดการเปลี่ยนชุดขับเคลื่อนที่มันมากับจักรยานให้มันกลายเป็นชุดชิมาโน่ในราคาที่มันพอจะซื้อได้ในเวลานั้นฮะ แล้วก็เวลาไปขี่ออกทริปก็จัดการถอดบังโคลนถอดทุกอย่างออก พูดง่ายๆก็คือถอดชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ใช้ทิ้งไว้ให้หมดเพื่อให้รถมันเบาลง แล้วก็ เอาไปใช้ขี่ ซึ่งคันนี้ก็ใช้เยอะแยะเลยนะ ทริปแรกก็ 70 กิโลฮะ หลังจากนั้นก็ไปที่ต่างๆในประเทศไทย100กว่าๆ180 160 กิโลก็เป็นระยะที่ไกลที่สุดในช่วงนั้น แล้วก็หลังจากนั้นฮะก็จะนำพามาสู่คันที่2 เพราะว่าผมสัมผัสได้ว่าผมชอบขี่เสือหมอบ ผมสนใจที่จะขี่จักรยานเร็วๆฮะ ผมก็เลยไปคันที่2ครับผม ก็คือจักรยานเสือหมอบคันแรกของผมฮะ จักรยานเสือหมอบคันแรกของผมไม่ใช่มือหนึ่งครับผมเป็นมือสองที่ซื้อมาจากพี่ที่ขี่จักรยานด้วยกันนั่นเอง เป็นเฟรมที่เรียกว่าเฟรมไทยประดิษฐ์ฮะ ถ้าเกิดตัวเฟรมเนี่ยจะติดสติกเกอร์เอาไว้ว่า PT Trading ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะงงๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปสมัย 28 ปีที่แล้ว แล้วบอกว่าเฟรมหลานหลวง หลายๆคนน่าจะพอรู้จักและคุ้นหูกันบ้าง PT Trading ฮะเป็นร้านขายจักรยานที่อยู่ในหลานหลวงแถวๆวรจักรแถวๆคลองถมฮะแถวๆนั้นซึ่งเขาก็มาตัดเฟรมจักรยานไทยเป็นเฟรม chromoly ครับผมประกอบกับชุดขับเคลื่อน Shimano 600ฮะซึ่งคันนี้เนี่ยโอ้โหใช้อยู่นานพอสมควรเลยขี่ไปหลายๆทริปมากเริ่มต้นแข่งจักรยานเสือหมอบก็เริ่มต้นแข่งกับคันนี้นี่แหละครับ หลังจากนั้นนะเป็นจักรยานเสือภูเขาคันที่2ฮะ เพราะว่าคันแรกที่ใช้มาหลายปีเนี่ยก็เริ่มที่จะมีอาการงอแงแล้วแล้วก็อยากขี่จักรยานที่มีโช้คไงเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยขี่เสือภูเขาคันแรกมันยังไม่มีโช้คใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะเห็นหลายๆท่านเนี่ยเริ่มขี่จักรยานที่มีโช้คกันแล้วก็แบบเฮ้ยอยากขี่จักรยานที่มีโช้คแต่เนื่องจากงบประมาณก็ไม่ได้เยอะมากเพราะตอนนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่ฮะผมเลยไปจบด้วยการซื้อต่อเพื่อนครับผมเพื่อนผมขี่เสือภูเขายี่ห้อ Challenger ครับผมถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Challenger รุ่น Competition นะเฟรมเป็น chromoly มากับ Rock Shox ฮะโช้คหน้าเป็น Rock Shox ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น Rock Shox Quada 21 ไม่สิฮะ Rock Shox Quada 21 เป็นตัวที่ผมมาเปลี่ยนทีหลังครับผมตัวที่มาในตอนแรกเนี่ยเป็นโช้คอะไรซึ่งจำไม่ได้จริงๆ Duo Shock มั้งฮะมากับตัว Suspension ที่เป็นระบบลูกยาง Elastomer ฮะยุบแค่นิ้วเดียวนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้เองแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ3ปีฮะก็เอาไปเปลี่ยนเป็น Rock Shox Quada 21 ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวโช้คแบรนด์ใหญ่ตัวแรกของชีวิตเลย แล้วหลังจากนั้นก็ยาวนานมาเป็น10ปีเลยครับที่ไม่ได้ซื้อจักรยานไม่ได้มีจักรยานอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าก็ทั้งไปเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะฮะก็ไม่มีเวลาได้ขี่มากไม่ได้ตามวงการจักรยานมากนักขี่เล่นขี่ออกทริปไปบ้างก็แล้วแต่เวลาว่างที่มีแต่แล้วครับผมก็ได้กลับมาขี่จักรยานอีกหนึ่งรอบซึ่งรอบนี้ก็ตัดสินใจเลยว่าเราจะเน้นไปที่การขี่เสือหมอบเพราะเป็นคนที่ชอบขี่เสือหมอบมากกว่าเสือภูเขานะฮะ ก็เลือกซื้อจักรยานในเวลานั้นเลือกซื้อหลายๆคันมากครับผมแล้วผมก็จบลงด้วยจักรยานยี่ห้อ Bianchi ครับผมในรุ่นที่ชื่อว่ารุ่น Giro นั่นเองฮะตัวนี้เป็น Bianchi ที่มีเฉพาะในอเมริกาเท่านั้นครับผมเพราะเป็น Bianchi USA เป็นการดูแลการตลาดแยกกันจาก Bianchi ใหญ่ในโลกนี้และรุ่น Giro เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า limited พอสมควรเพราะว่ามีความแปลกฮะองศาของเฟรมไปเป็นองศาเดียวกันกับรุ่น FG Lite ครับผมแต่ว่าวัสดุแล้วก็ การประกอบเขาเรียกว่าสรรพคุณของมันจะเป็นตัวเดียวกับรุ่น 1885 ฮะก็คือเป็นเฟรมอลูมิเนียมหางคาร์บอนนั่นเองตัวแรกที่มาเนี่ยมาพร้อมกับชุดขับเคลื่อน 105 10 speed ใบหน้า 3 ใบครับผมแล้วก็หลังจากนั้นผมทำการเปลี่ยนไปใช้ Campagnolo ฮะผมใส่กับ Campag ตัวที่เป็นคอรัสครับผม แล้วก็เริ่มจะเปลี่ยนล้อฮะไปใช้ล้อขอบสูงล้อคาร์บอนเพราะว่าต้องบอกว่าตอนเด็กๆมันไม่มีล้อแบบนี้พอมาตอนนี้มีล้อขอบสูงก็เลยอยากใช้ก็ใช้ล้อ Token T50 ครับผมเป็นยาง tubular หรือยาง half นั่นเองครับผมซึ่งคันนี้ก็ใช้อยู่ได้หลายปีเลยนะประมาณ 2-3 ปีครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปสู่จักรยานคาร์บอนคันแรกครับ จักรยานคาร์บอนคันแรกของผมก็ยังคงเป็น Bianchi อยู่ครับกับ Bianchi 928 T Cube ครับผมคือตัวรหัส 928 จริงๆเป็นตัวท็อปของ Bianchi มาตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมขี่ 2-3 ปีก่อนหน้านั้นตัวท็อปเขาจะเป็น 928 SL ครับผมแล้วก็เป็น 928 ก่อนมั้งแล้วเป็น 928 SL เป็น 928L อะไรก็ว่ากันไปในช่วงนั้นนะฮะส่วน 928 TQ เป็นตัว 928 ที่ใช้การประกอบเข้าชิ้นส่วนของเฟรมคาร์บอนแบบ tube to tube หรือว่าท่อชนท่อไม่ได้เป็นระบบ lug เหมือนกับ ข้อต่อแบบก่อนหน้านั้นแล้วก็ยังไม่ใช่เฟรมคาร์บอนแบบ monocoque ฮะตัวนี้ขี่อยู่ต้องบอกว่าขี่อยู่ไม่นานเลยก็เป็นการย้ายเฟรมมาใส่กับชุดขับเคลื่อนแบบดื้อๆเลยเฟรมตัวเก่าก็ขายทิ้งไปนะฮะ ก็ใช้อยู่สักพักหนึ่งฮะแล้วก็ถึงเวลาในการย้ายค่ายครั้งใหญ่ในเวลานั้นเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนจากค่ายของอิตาลีไปสู่เสือหมอบสัญชาติอเมริกันครั้งแรกครับ Specialized S-Works SL2 ครับผมเป็นเสือหมอบสัญชาติอเมริกันคันแรกที่ผมได้ขี่คือตอนนั้นเนี่ย Specialized เนี่ยถูกเข้ามาทำการตลาดอย่างเป็นจริงเป็นจังในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะฮะโดยบริษัท Sport Bicycle เพิ่งเปิดตัวไม่นาน แล้วก็ผมก็ได้ ข้อเสนอในราคาที่จับต้องได้กับ SL2 ว่ากันก็ว่าอย่างนั้นฮะก็ใช้งานกับชุดขับเคลื่อนที่เป็น Campag หลายๆคนอาจจะไม่ชินนะฮะภาพของ Specialized ที่ใส่กับชุดขับเคลื่อนที่เป็น Campag แต่ว่าจะบอกว่าในยุคนั้นครับผมสเปรย์ที่ใส่กับ Campag เนี่ยนึกภาพที่เป็นเปาโลเบตินีที่เป็น World Champion เนี่ยโอ้โหเซตนี้นี่ถือว่าหล่อมากฮะสเปรย์กับ Campag นี่เข้ากันเป็นอย่างมากใช้กับส่วนใหญ่แล้วใช้กับชุดขับเคลื่อนแล้วก็ชิ้นส่วนเดิมๆครับแต่ว่ามีการงอกมาในช่วงหลังฮะผมไปงอกล้อซิป404มาใส่ด้วยเปลี่ยนจากล้อไต้หวันมาใช้เป็นล้อซิป404ครับ หลังจากนั้นฮะประมาณ1ปีครับผมไม่เกินปีหนึ่งก็ไปได้ SL3 ซึ่งเป็นรถที่เพิ่งออกใหม่นะฮะแต่เป็นมือ2คือเจ้าของที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ย อยากจะเปลี่ยนไปใช้ตัวโมดูลก็คือตัวที่มาพร้อมกับชุดจานดังนั้นตัวเฟรมเนี่ยเขาก็เลยขายทิ้งใช่ไหม ผมก็ไปสอยได้มาราคามือ2คือพูดง่ายๆขาย SL2 เพิ่มตังค์อีกนิดเดียวไปได้เป็น SL3 และคันนี้แหละครับที่กลายเป็นม้าศึกของผมยาวนานหลายปีมากฮะตั้งแต่ปี 2009 กว่าจะเปลี่ยนจักรยานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไปปี 2014 เลยนะฮะผมขี่คันนี้อยู่ยาวนานมากคันนี้ก็ถูกใช้แข่งในรายการต่างๆรายการทัวร์ต่างๆ Tour of Friendship รายการนู่นนี่นั่นแข่งวัดใจบ้างนู่นนี่ไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยก็ใช้คันนี้แหละครับที่ไปแข่งผ่านชุดขับเคลื่อน จาก Campag ฮะสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนชุดขับเคลื่อนมาเป็น SRAM ในเวลานั้น SRAM ยังไม่มีการทำตลาดของชุดขับเคลื่อนเสือหมอบอย่างจริงจังในประเทศไทยนะฮะผมไปได้ SRAM ชุดนี้โดยการสั่งจาก eBay เข้ามาจากอเมริกาฮะผมใช้เป็น SRAM Force ผสมกับมือของ SRAM Red เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า SRAM Force ที่ได้มาเนี่ยเป็น SRAM Force มือ2ครับไปได้มาจากที่อเมริกาเป็นของแบบเหมือนโปรเขาถอดทิ้งอ่ะแล้วขายในราคาถูกและหลังจากนั้นไม่นานผมก็ไปเจอ SRAM Red ที่เป็นมือเฉพาะมืออย่างเดียวมือ2อีกเช่นกันก็ไปสอยมาจาก eBay มาประกอบกันก็กลายเป็นลูกผสมระหว่าง Force กับ Red ฮะ ชุดล้อจาก Zipp 404 ผมก็เปลี่ยนฮะเพราะว่าด้วยหลายๆเหตุผลผมเปลี่ยนกลับมาใช้โทเค็นอีกหนึ่งรอบครับผมเปลี่ยนไปใช้โทเค็น C ตัวที่เป็น Tubular 38ยางงัดและขอบ 38 แทนแล้วก็ในหลายๆงานก็จะมีการยืมล้อเพื่อนหลายๆคนมาขี่ครับผมเพราะว่าตอนนั้นก็มีล้ออยู่ชุดเดียวแล้วก็เวลาไปบางงานคนนี้ไปคนนี้ไม่ไปคนนี้ใช้ล้อนี้คนนี้ไม่ใช้ล้อนี้บางงานก็ไปใส่ Falcom Racing Zero บางงานก็ยืมล้อ Reno ตัว 50 มิลลิเมตรบางทีก็เปลี่ยนไปใส่ล้อโปรไฟล์ซึ่งก็สนุกดีในช่วงนั้นเพราะขี่อยู่หลายปีไงครับ และในจังหวะ timing เวลานั้นเองฮะที่ผมก็ง้อกับรถ Time Trial คันแรกของผมซึ่งอยากขี่รถ Time Trial หลังจากที่แข่ง Time Trial รายการแรกๆไปแล้วรู้สึกว่ารถ Time Trial นี่น่าจะขี่มันน่าดูเลยนะแล้วก็พยายามจะเลือกอยู่จะซื้อรถ TT ตัวไหนดีผมก็ไปจบลงที่ในเมื่อเรามีการรู้จักกับการสั่งของผ่าน eBay ผมเริ่มรู้จักกับโรงงานผลิต ชิ้นส่วนคาร์บอนจากประเทศจีนเริ่มมีการพูดคุยแล้วก็มีการไปเยี่ยมชมโรงงานผมก็เลยตัดสินใจสั่งเฟรมจากจีนเข้ามาประกอบเองเลยทั้งคันนี้ใช้งบประมาณในการประกอบอยู่ที่ไม่เกิน 40,000 บาทนะฮะเป็นเฟรมคาร์บอนจากจีนฮะไม่ได้เป็นเฟรมก๊อปนะแต่เป็นเฟรมเขาเรียกว่าอะไรอะเฟรมไม่มียี่ห้อผมชอบเรียกมันว่าเฟรมคาร์บอนไร้นามฮะประกอบกับชุดขับเคลื่อนที่เป็น105ตัว shifter เป็นตัว shifter ที่ปลาย tri bar ของ Dura-Ace ครับผมชุดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแฮนด์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะเป็นของ Vision แล้วก็ชุดแฮนด์ฮะเป็นของ 3T ครับผมน่าจะเป็น Aura ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นตัวที่ยกสูงหน่อยครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถ TT คันแรกซึ่งอยู่ไม่นานครับอยู่สักพักหนึ่งก็ขี่ได้สัก 2-3 ปีแล้วก็ขายทิ้งไปเพราะว่า มันถูกใช้ปีหนึ่งไม่เยอะเท่าไหร่พอไปขี่จริงๆแล้วรถ TT ไม่ใช่รถที่เราจะเอาไปขี่เล่นๆที่ไหนก็ได้ดังนั้นปีหนึ่งก็จะออกมาขี่สัก 10-20 ทีเท่านั้นแหละอยู่ไปก็ สักพักก็เก็บไว้ราคามันก็ตกลงเรื่อยๆใช่ไหมผมก็ขายทิ้งครับ ทำให้ผมได้สัมผัสและได้ทดลองขี่รถจีนจริงๆนั่นแหละผมถึงสามารถบอกได้ว่ารถจีนมีดีมีด้อยอย่างไรบ้าง แล้วก็ผ่านมาถึงเวลาที่ผมตัดสินใจจะเปลี่ยนเสือหมอบฮะจาก SL3 คันที่อยู่คู่บุญคู่กรรมด้วยกันมานานขี่กันหลายหมื่นกิโล ยุคนั้นเป็นยุคที่เฟรม aero ต้องมา ซึ่งจริงๆมองเฟรม aero มาตลอดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Venge ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Venge ออกมาผมไม่ชอบเลย แล้วก็ Scott Foil หรือจะเป็นนู่นนี่นั่นที่ออกมา และสุดท้ายครับมาจบลงที่ Giant Propel Advanced SL ISP ครับผมคือตัวท็อปเลย ผมสั่ง Giant ตัวที่ใช้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่พิเศษมากก็คือเป็นสีของปีเก่า แต่ว่าเป็นใส่เบรกของตัวปีใหม่ทำให้มันเป็นรถที่อยู่คาบเกี่ยวเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างการเปลี่ยนลายของ Giant พอดี ซึ่งคันนี้ฮะก็ได้ใช้อยู่สักพักใหญ่หลายปีเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าขี่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าในระหว่างนั้นผมก็ได้จักรยานคันใหม่มาอีกหนึ่งคันดังนั้น Giant ก็เลยกลายเป็นแค่เหมือนรถที่เอาไว้สำหรับขึ้นเทรนเนอร์สำหรับเป็นรถสำรองเฉพาะกิจเท่านั้นเองฮะมาถึงเสือหมอบคันต่อไปที่คู่บุญคู่กรรมต่อกันมาอีกหลายปี แบรนด์นี้ฮะหลายๆคนน่าจะไม่รู้จักเพราะเข้ามาในประเทศไทยไม่นานครับผมกับ Kemo ฮะซึ่งตอนนั้นก็ได้ไปมีส่วนร่วมไปอยู่ในทีมของ Kemo ที่ทำตลาดในประเทศไทยก็เป็นทีมแข่งของ Kemo ก็ขี่ Kemo ผมเลือกใช้ตัวที่เป็น Kemo R5 ไม่ได้ไปเลือกตัวที่เป็น Kemo R8 ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่แข่งใน Tour de France นะครับเลือกใช้ R5 เพราะว่ามีความผสมอยู่ตรงกลางระหว่างรถ All Round แล้วก็รถ Aero ฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยทั้งคันเนี่ยเขาใส่มากับตัว Ultegra 11 Speed ดังนั้นผมก็ใช้ตัวนี้ทั้งคันเลย ชุดล้อก็เป็นของ Mavic Elite ครับผมเบาะเป็น San Marco ที่เหลือชุดทั้งหมดก็เป็นของ 3T ซึ่งก็ใช้งานอยู่ค่อนข้างนานเลยนะ ตัวนี้ขี่อยู่ประมาณ 3 ปีฮะแข่งในหลาย ๆ รายการในหลาย ๆ รายการทัวร์ ซึ่งเป็นรถที่ต้องบอกว่าชอบมากแล้วก็เข้าทางเข้าขามากที่สุดคันหนึ่งที่เคยใช้มาเลยฮะสุดท้ายก็ขายไปเพราะว่ามันใช้มานานแล้ว แล้วก็ราคามันก็จะเริ่มตกลงมากแล้ว ผมก็ตัดสินใจว่าผมขายมันก่อนที่มันจะดิ่งไปมากกว่านี้ครับ พร้อมๆกันกับที่ผมขาย Kemo R5 ผมก็ขายตัว Giant Propel ไปด้วย เพราะว่าจะไปหาจักรยานคันใหม่มาใช้คันเดียวฮะ การมีจักรยาน 2 คันก็อาจจะดีอาจจะมีการเปลี่ยนแต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบใช้คันเดียวในทุกๆที่ทุกๆงานมากกว่า คันต่อมาฮะซึ่งใช้ขี่อยู่สั้นๆก็คือ Dare ครับผมจักรยาน Dare เป็นยี่ห้อของไต้หวัน ซึ่งนำเข้าโดยบริษัทเดียวกันกับที่นำเข้า Kemo นั่นแหละฮะดังนั้นก็ได้ Dare ตัวนี้มาขี่ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเบามาก แต่ทีนี้ในหลายๆปัจจัย ซึ่งตอนนั้นพอขี่ Dare เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็มีการไปทดสอบจักรยาน Colnago แล้วก็ล้มไหปลาร้าหักฮะก็เลยแทบไม่ได้แตะจักรยานคันนี้เลย จนถึงขั้นว่าหลังจากนั้นพอเริ่มหายแล้วจะต้อง มองหาจักรยานมาขี่ Dare มีปัญหาอยู่ที่ว่าคันที่ผมได้มาเนี่ยเป็นไซส์มันเล็กเกินไปครับผมจะต้องขี่ stem 120 แล้วทำให้ balance ของรถเนี่ยมันไม่โอเค ผมก็เลยมองหาจักรยานคันใหม่ และคันต่อไปคือคันที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นี่เอง ตัดสินใจขาย Dare ที่เล็กเกินไปฮะออกไปแล้วก็ไปเลือกใช้จักรยานคันปัจจุบันครับผมซึ่งตอนนี้ขี่อยู่คือ Colnago V2R ครับผม ก็ Colnago เป็นจักรยานคันหนึ่งซึ่งต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่เริ่มขี่จักรยานมารู้จักกับแบรนด์นี้นะฮะแต่ไม่เคยชายตาจะมองเลยไม่ใช่เพราะไม่ดีหรือไม่ชอบนะครับรู้สึกมาตลอดว่ามันต้องแพงมากและมันจะต้องแบบหรูหราไฮโซถ้าย้อนกลับไปใครฟังตั้งแต่แรกๆมาผมใช้จักรยานไต้หวันผมใช้จักรยานมือ2เฟรมไทยมาตลอดผมมองจักรยานที่สวยๆหรูๆผมมองว่ามันไกลเกินเอื้อมฮะจนถึงวันหนึ่งที่ผมค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆและวันนั้นผมสามารถจับต้องกับ Colnago ได้ V2R ถือเป็นตัวเฟรม Colnago ที่ทำราคาลงมาแล้วจับต้องได้กับราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 120,000 130,000 ฮะโอ้ฟังดูก็แพงมากนะแต่ว่าก็ณตอนนั้นเนี่ยสามารถซื้อไหวนะฮะก็เราก็ได้ Colnago V2R มาในจังหวะนั้น V2R เนี่ยออกมาสัก2ปีละแล้วก็ราคาก็จะร่วงลงมาจากตอนแรกนิดหน่อยครับผม V2R ถือเป็นรถที่มีความครบเครื่องในตัวของมันเองมีความ Aerodynamic อยู่ในนั้นนะฮะมีการพัฒนาจาก V1R ขึ้นมานิดหน่อยน้อยมากจนจริงๆแล้วขี่ V1R ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ต้องขี่ V2R ก็หลังจากนั้น V1R ก็ถูกลดราคาลงมาเหลือ 45,000 นะฮะ V2R ในเร็วๆนี้ก็คงเหลือราคาประมาณนี้แหละครับผม 5-6 หมื่นก็คงจะซื้อกันได้แล้ว V2R เนี่ยถือว่าเป็นรถ Colnago ลูกเมียน้อยคันหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่า V3RS เนี่ยที่ปัจจุบันนี้เป็นตัวเรือธงทางด้านครบเครื่องใช่ไหม เขาถือว่าเป็นรถหลักฮะ แต่ในขณะนั้นเนี่ย V2R เนี่ยอยู่ใต้เงาของ C64 ฮะทำให้ V2R เนี่ยในประวัติของมันเนี่ยเคยชนะ Tour de France แค่ stage เดียวครั้งเดียวเลยเท่านั้นฮะ นอกนั้นหลังจากนั้นเปลี่ยนไปขี่ C64 หมด V2R ก็กลายเป็นรถที่ ถูกมองข้ามเหมือนเป็นรถรุ่นรองรถรุ่นสำรอง ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ที่ปัจจุบันใช้อยู่เป็น Colnago V2R ครับผมประกอบกับชุดขับเคลื่อนของ Shimano ตัวชุดไฟฟ้าทั้งหมดเป็นของ Dura-Ace Di2 11 Speed ครับผมตัว 90 นะฮะ ไม่ใช่ตัว 91 ไม่ใช่ตัวล่าสุด แต่ชิ้นส่วนอื่นๆทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นเฟรมเฟืองหรือจานเป็นของตัว Ultegra ฮะ Ultegra ตัวเก่า Power Meter ใช้ของ Garmin Vector 3 ครับผมชุดล้อฮะก่อนหน้านี้ล้อหลักที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นตัว Cosmic Elite ที่มาตั้งแต่ 3-4 ปีก่อนหน้านี้แหละผมก็ยังคงเก็บล้อชุดนี้เอาไว้ใช้อยู่ส่วนล้อคาร์บอนบอกได้เลยฮะขายทิ้งไปหมดเรียบร้อยแล้วไม่เหลือผมไม่ได้ขี่ล้อคาร์บอนมาสักพักใหญ่แล้วล้อคาร์บอนชุดสุดท้ายฮะเป็นล้อคาร์บอนที่ใช้อยู่กับเฟรม Kemo ซึ่งนอกจากที่จะใช้ตัว Token T38 แล้วผมก็ยังได้สั่งล้อคาร์บอนตัวที่เป็นยางงัด 60 มิลลิเมตรมาใช้อีกตัวหนึ่งด้วยเป็นล้อคาร์บอน no name จากจีนฮะซึ่งณปัจจุบันนี้ผมก็ไม่เหลือล้อคาร์บอนแล้วแต่ใครที่เห็นผมขี่จะเห็นว่าเนี่ยตัวที่ใส่อยู่นะฮะใส่ล้อนิชครับผมล้อนิชตัวนี้เป็นการยืมน้องที่เคยขี่ร่วมกันในทีมมาฮะแล้วก็ยืมมาแล้วก็จริงๆจะบอกเขาว่าจะยืมมาใส่กับยาง สวยๆเวลาถ่ายรูปให้เวลารีวิวยางจะได้สวยหน่อยแต่ว่าก็เนี่ยยืมมาปีนึงแล้ว <laughs> ยังไม่ได้คืนเลยครับผมก็ยังคงใช้ล้อตัวนี้อยู่ต่อไปแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนอะไรในเร็วๆนี้นะฮะ เอาแล้วนะครับก็คงจะเห็นกันแล้วว่าเนี่ยตลอดที่ผ่านมาใช้จักรยานอะไรมาบ้างซึ่งอันนี้เป็นเฉพาะที่ใช้เองเป็นการส่วนตัวฮะก็ถ้าถามว่าเคยขี่จักรยานอะไรมาบ้างก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตั้งแต่ที่ทำเป็นนักเขียนของไทย MTB นะฮะตั้งแต่ตอนที่ไปทำนิตยสาร Cycling Plus แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ Cycling Hub Thailand ได้มีโอกาสในการทดสอบจักรยานมาเยอะมากเอามาให้ทดสอบที่เว็บไซต์ไทย MTB เอามาให้นิตยสารลงเพื่อทดสอบถูกส่งไปทดสอบจักรยานที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่ไต้หวันไปที่อิตาลี ไปแคมป์การทดสอบจักรยานรอบสื่อในประเทศไทยก็ผ่านมาเกือบจะทุกยี่ห้อแล้วมั้งผมยังนึกไม่ออกว่าเหลือยี่ห้อไหนที่ผมยังไม่เคยได้ขี่นะครับก็แต่มันก็จะแตกต่างกันระหว่างจักรยานที่เราไปทดสอบกับจักรยานที่เราใช้เองซึ่งเรื่องนี้เอาไว้ต้องมาคุยกันฮะว่าการทดสอบจักรยานเราต้องทำอะไรบ้างเล่าจากแวดวงของคนที่เคยทำงานอยู่ในวงการทดสอบจักรยานมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนั่นเองนะก็น่าจะเห็นกันแล้วครับผมว่าผ่านอะไรมาบ้างผมผ่านมาจักรยานแบบตั้งแต่ถูกๆตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันก็มาขี่รุ่นที่เรียกว่าก็จะเป็นรุ่นสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆผมไม่เคยใช้ของรุ่นแบบ ท็อปที่สุดในเวลานั้นและผมก็ไม่เคยซื้ออะไรที่มันจะต้องท็อปที่สุดในเวลานั้นผมมักจะซื้อของรุ่นท็อปที่มันจะแบบตกรุ่นหน่อยนึงก็มีไม่กี่ตัวนั้นเองฮะอย่าง Propel Advance SL ISP เพิ่งออกในตอนนั้นตัวใหม่ๆเลยผมก็ซื้อเพราะว่าได้ดีลที่ค่อนข้างดีคำว่า Colnago V2R ก็ถามว่าตัวท็อปไหมก็ไม่ใช่นะฮะเพราะท็อปสุดจริงๆเขาต้องเป็น C64 และอย่างที่บอกว่า V2R ก็เป็นรถที่อยู่ข้างใต้เงาของ C64 ครับผมนอกนั้นไม่ว่าจะเป็น Kemo ไม่ว่าจะเป็น Dare หรือว่าไม่จะเป็น Bianchi Specialized ก็ล้วนแต่เป็น ทางเลือกที่ ในเวลานั้นราคามันไม่ได้สูงมากอย่างในเวลานี้แล้วอย่างโดยเฉพาะอย่าง Kemo และ Dare เองถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบ ไม่ได้แบรนด์ตลาดราคากับคุณภาพที่ได้มาต้องถือว่าโอ้โหคุ้มค่าหลายๆคนอาจจะมองว่าแบรนด์ไม่ดังแต่ราคามันแพงแต่ผมมองว่ามันคือ performance ในระดับที่สูงพอแบรนด์มันไม่ดังราคามันก็เลยลดลงนั่นเองฮะเอาไว้มาคุยกันใหม่ครับผมเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์ทางเลือกแบบนี้วันนี้ก็ร่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสาระไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นการตอบคำถามของหลายๆคนที่ถามเข้ามาขี่จักรยานกันให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยไม่ว่าจะขี่อะไรขอให้สนุกและชอบคันนั้นและทำให้เราขี่ได้บ่อยนั่นแหละครับดีที่สุดเลยร่ำลาครับผมสวัสดีครับ